สวัสดีครับ กระผมอดิศร เพียงเกษวันนี้วันที่ 28 ตุลาคม 2563 การประชุม รัฐสภาสมัยวิสามัญ เพื่อหาทางแก้ปัญหาของประเทศวันที่ 26-27 ตุลาคมที่ผ่านมา ไม่ได้ประโยชน์ไม่ได้สาระอะไรครับ ข้อเรียกร้องของนักเรียนนิสิตนักศึกษาประชาชน ที่นับวัน จะลุกกระพือโหมประเทศนี้ ไม่ได้รับคำตอบไม่ได้รับการแก้ไขปัญหาจากรัฐสภา หวังให้ประยุทธ์จันทร์โอชาลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี นายกรัฐมนตรีก็ไม่มีทางจะลาออก กับ อ้างเอาความดีใส่ตัวว่าผมจะลาออกหนีปัญหาทำไม ผมไม่ใช่คนยึดติดตำแหน่ง การแก้รัฐธรรมนูญอยู่ในขั้นตอนของรัฐสภาอยู่แล้วตนไม่เคยยึดติดกับตำแหน่งต้องไปถามคนร่างรัฐธรรมนูญตนไม่ได้ร่างไม่ได้เป็นคนร่าง บางครั้งท่านก็พูดด้วยอารมณ์ของท่านไปบ้าง ก็มาไล่ตนทุกวันก็ให้ความเป็นธรรมแก่ตนบ้าง น่าเห็นใจประยุทธ์ไหมครับ ประยุทธ์ไม่ได้ร่างรัฐธรรมนูญฉบับปี 60 พูดแล้วอมโบสถ์มาพูดอมศาลาวัดมาพูดมีใครเชื่อไหมครับ เพราะรัฐธรรมนูญฉบับนี้ภายใต้การสั่งการโดยตรงของคสช.ของประยุทธ์จันทร์โอชา เอามีชัยฤชุพันธ์ไอ้เท่าไดโนเสาร์นี่มาร่าง ทำผิดเพี้ยนเอาสว250 คนมาเลือกตนเองเป็นนายกรัฐมนตรี มีการเลือกตั้งบัตรใบเดียวบัตรเขย่ง เยอะแยะครับมีปัญหามากที่สุดคือรัฐธรรมนูญปี 2560 แต่ก่อนบวรศักดิ์อุวรรณโณร่างให้คุณคุณก็ไม่เอา มาเอาของเท่ามีชัยไดโนเสาร์นี่แหละ บอกว่าคุณไม่ได้เป็นคนร่างแล้วใครจะเชื่อคุณครับรัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นการต่ออายุสืบทอดอำนาจให้แก่ประยุทธ์จันทร์โอชา ให้ความเป็นธรรมอะไรกับคุณครับ เมื่อวานนี้เกิดเหตุการณ์น่าเศร้าสลด คุณวิสารเตชะธีรวัฒน์ครับ อดีตท่านเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย เป็นสสของจังหวัดเชียงรายมาอย่างสม่ำเสมอติดต่อกัน ตั้งแต่ปี 2529 เป็นนักการเมืองผู้มีอาวุโสคนหนึ่งในสภาผู้แทนราษฎร ในการจบการอภิปรายของท่านเรียกร้องให้ประยุทธ์จันทร์โอชา รับผิดชอบคือลาออกจากตำแหน่ง ทนไม่ได้ครับผมดูผมฟังน้ำเสียงแล้วเป็นอารมณ์ที่มัน มันอธิบายลำบากครับเพราะว่ามันถึงจุดสุดยอดของอารมณ์เพื่อจะแสดงให้ ประยุทธ์จันทร์โอชารู้ว่า คุณอยู่ในตำแหน่งนั้นไม่ได้คุณอย่าปราบปรามนักเรียนนักศึกษาอย่าใช้ความรุนแรง เพื่อเป็นการแสดงออกให้ประยุทธ์เห็นต่อหน้าต่อตาก็เอามีด ไอ้ที่ปอกผลไม้ของแม่บ้านยืมมาครับกรีดแขนกรีดข้อมือตัวเองสามแผล และไปรักษานายชวนหลีกภัยก็ไปเยี่ยม ก็ดีครับไปเยี่ยมกัน ถือว่าเป็นการ แสดงออกของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของการประชุมรัฐสภาที่มีการกระทำเช่นนี้ครับ ผมเขียนกลอนสดุดีให้แก่คุณวิสารเตชะธีรวัฒน์ไว้ดังนี้ครับ กรีดเลือด เพื่อไม่ให้เลือดไหลนอง เพื่อไม่ให้พี่น้องต้องนองเลือด สีแดงแห่งวิสารนั้นแดงเดือด ขอคารวะสีเลือดมิเหือดหาย กรีดเลือดเพื่อไม่ให้เลือดไหลนอง เพื่อไม่ให้พี่น้องต้องนองเลือด สีแดงแห่งวิสารนั้นแดงเดือดขอคารวะสีเลือดมิเหือดหาย ความรุนแรงอย่าเกิดขึ้นกับลูกหลาน คุณต้องรับผิดชอบต้องแก้รัฐธรรมนูญไม่ใช่ซื้อเวลาไปวันๆนอกสภาเขาไม่เชื่อถือรัฐสภาแล้วว่าจะเป็นสถานที่แก้ไขปัญหาให้แก่ประเทศชาติได้เพราะคุณเชื่องช้าคุณเล่นเล่เพทุบายคุณ ดึงเวลาไปต่างๆนานารัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็ยังลอยนวลอยู่ครับนายกรัฐมนตรีก็ยังจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปอยู่ โอ้ นายกรัฐมนตรีตอบบอกว่า นายกยังพาดพิงนักข่าวที่ออกมาที่บอกด้วยว่ามีการมาบอกตัวเองว่ามีเหตุการณ์ที่วิสารเตชะธีรวัฒน์สสเชียงรายพรรคเพื่อไทยเป็นการเตรียมการมาเพื่อฟ้องเวทีโลก ทำให้วิสารตอบโต้ว่า กัมมุนาวัตติโลโกใครสร้างบาปให้แก่ประเทศชาติก็ขอให้รับกรรมไป หาว่าคุณวิสารเตชะธีรวัฒน์เนี่ยสร้างภาพเพื่อฟ้องเวทีโลก คุณมาทำกับเขาบ้างไหมครับ เห็นอกหัวอกคนที่ไม่ชอบคุณไหมไม่ชอบไม่ใช่ไม่ชอบเป็นการส่วนตัวแต่ไม่ชอบในการวิธีการที่คุณเข้าสู่ตำแหน่งคุณบริหารชาติบ้านเมืองมันล้มเหลวล่มจม ไม่สามารถนำพาประเทศชาติต่อไปได้คุณก็ไม่ควรหน้าด้านอยู่ในตำแหน่งนะครับผมก็ขี้เกียจไล่คุณเหมือนกันล่ะประยุทธ์เอ๋ย ผมก็ไม่รู้จักคุณเป็นการส่วนตัวหรอกผมก็ดูพฤติการของคุณแล้วมันไม่ อ่อนน้อมถ่อมตนยังยะโสโอหังว่าประเทศนี้คุณจะต้องอยู่ในตำแหน่งอีกต่อไป ประเทศมีทางออกครับปัญหาของประเทศต้นตอคือคุณอยู่ในตำแหน่ง ต้นตอตรงนี้จะเอาคุณออกไปทุกอย่างมันโล่งครับวิธีการที่จะสรรหานายกรัฐมนตรีมีแน่นอนกับประเทศไทยไม่มีทางตัน คุณอยู่ในตำแหน่งคือทางตันของประเทศชาติครับ เดี๋ยวนี้ก็ปลูกม็อบสีเหลืองเข้ามา มีคลิปว่อนในโซเชียลครับว่าม็อบสีเหลืองเนี่ยได้รับเงินแจกคนละ1,000 บาทเลี้ยงอาหารฟรีมีรถบัสรับส่งครับมีคลิป เอายังไงอยู่หน้าสภาก็หลอมแหลมครับ50ไม่ถึง100 คน มีเหล้ามีเบียร์กินยันกลางคืนเลยนะครับ มาจากจังหวัดไหนแถวชายทะเลนะครับเป็นข่าวที่ว่อนกันอยู่ตรงนี้ แต่คุณอะไรที่เชียร์เรื่องสถาบันเนี่ยนะครับก็เป็นสิทธิ์ของคุณนะคุณอุหฤทัยเนี่ย แต่ให้สัมภาษณ์แม่ไม่ได้คิดไม่ทราบว่าในไอ้ใต้ผมของคุณเนี่ยมันมีอะไรหรือเปล่า มีสมอง 84,000 เซมแบบนายกรัฐมนตรีหรือเปล่า คุณอุหฤทัยบอกว่าถ้าไม่มีลุงตู่ประเทศไทยจะล้าหลังกว่าประเทศเพื่อนบ้านครับ คุณเอาอะไรคิดเนี่ยคุณเอาอะไรพูดเนี่ย ล้าหลังกว่าลาวหรือเปล่าครับลาวเขาจะมีรถไฟความเร็วสูงแล้ว ล้าหลังกว่ามาเลสิงคโปร์อย่างนั้นเหรอประเทศไทยอ่ะ ล้าหลังก็อินโดนีเซียเขาย้ายฐานการผลิตไปอินโดนีเซียไปเวียดนามกันหมดแล้ว ถ้าไม่มีลุงตู่ต่างหากสิครับประเทศถึงจะพัฒนาไปสู่ความเจริญนี่มีลุงตู่เนี่ยคุณพูดมาได้ยังไงถ้าไม่มีลุงตู่ประเทศจะล้าหลังกว่าประเทศเพื่อนบ้านมันน่าขำครับพวกสีเหลืองเคลื่อนไหวเนี่ยไม่มีความคิดเชียร์กันแบบแม่อวยกันแบบ ไม่ดึงไว้เลยนะครับ ตู่เนี่ยเป็นต้นตอของปัญหาของประเทศเขาจบจปรมาเขาจบการทหารเขาไม่รู้เรื่องเศรษฐกิจ หาเงินไม่เป็นกู้อย่างเดียวเป็นหนี้ 3.3 ล้านล้าน แม่ตั้งแต่ตั้งประเทศไทยมาไม่เคยใครทำให้หนี้สินของประเทศสูงถึงขนาดนี้ครับรายหัวต่อคนของประเทศนี้ประมาณ เป็นหนี้100,000 บาทต่อหัวต่อคนของประเทศไทยว่ายังไงล่ะครับคุณพวกสีเหลืองทั้งหลาย ท่านผู้ชมครับผมจึงขอให้คุณประยุทธ์จันทร์โอชาครับการชุมนุมยังต้องยืดเยื้อต่อไป เมื่อตราบใดที่คุณยังขวางทางการพัฒนาประเทศของประเทศไทยประยุทธ์ออกไปเถอะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ